สบายดีพี่น้องสบายดียามแลงๆเนาะ พบๆกับซ่องเขยหล่าเก่าพี่น้องมื้อนี้
ได้ห้องได้มาหน่อย
บรรยากาศแจ่มใสแดดเปรี้ยงเปรี้ยง อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องเอ้ย
มามาเถอะตำพงแล้วแล้ว
ไฮ่อยู่นาคือเก่าแล้วก็อยู่ตากาเนาะ แล้วก็อีกอย่างก็อยู่ กระท่อมน้อยเฮาพี่น้องเอ้ย
มันก็เอาสามสี่หน่วย มันน่ามาเป็นมีครบไว้แหละ
มาตำแล้วแล้ว
กระท่อมน้อยเฮา มื้อนี้เฮาสิมาเสนอเมนู
ตำมะฮุ่งพี่น้องสบายดีพี่น้อง
ตำมะฮุงบ่ตำมะฮุงพี่น้อง
เฮาสิลงมือเองมื้อนี้
สบายพี่น้องตำหงพี่น้อง
เออ
สบายดีพี่น้อง
ลุงสวัสดีปะลุงมาสวัสดี
ใส่กับแป้ง
ใส่กระแป้งมา กระแป้งมาแต่ใจ
ลงคลองพี่น้อง
สบายดีป่ะลุง
ทศบาท
มื้อนี้ สาวเอิญเพิ่นสิเป็นคนตำบ่
แม่น
กินแต่สาวจอยตำมื้อนี้สาวเอิญเป็นคนตำ
เออ หลังจากที่มันตำให้
เปรี้ยว
มาเด้อก่อนสิ
เขากินเออบ่ให้เขากินให้มันตำเขาเขาตำให้มันกิน
ขอเฮ็ดเอง
อืม
มันสิมา
ตกลงว่าอิหยังวะ
มันก็สิมาตำให้กินบัด
เออ
นี่คือ
ท่านดา
นี่พักนะเตียงล่างอะไรอีกตัว
อย่ามองหนูน้อยเดี๋ยวมาพริกสิกระเด็น
เอายังมาละ
ผักเฮาก็มีเรียบร้อยผักสะผัก
เดิน
มกลำพี่น้อง
สลักลัดกำลังสิว่า กะหล่ำ
มันเบิดไปได้ก็จริง
พริกเลย
น่ะเนี่ยมาเพื่อน
ใส่
โอ้ยพออยู่ดอกมะฮุ่งก็
มาเคี้ยวๆนะพี่เคี้ยวพี่เคี้ยว
เบิ่งก่อนที่นะ
บ่ได้หลายปานใดนี่
เอาได้บ่
มันเข้มใส่เอิญ
ตด
มะฮุ่งเฮา
เออติงว่ามันบ่เผ็ด
อุ้ย อย่าดึงโอ้ย
ร้อยให้แล้วมันเทียร้อย
มันสิขาดหมดแล้วพี่น้อง
จูนี่จู
อืม
เอ้ย
หมกกุมปีดอกนะ
บ่กุม
มึงดูพากัน
มาเถิดโอ้ย
พากันกินมะม่วงกันจิบลงน้ำหมองเจ้าของอยู่
ว้าเราก็ได้กินมันจ้า
เฮ้ยเอามานะแม่
เก็บไม่ได้
มันก็
แต่ว่าพี่น้องเอ้ยอันนี้ตำกินส้มเนาะคันว่าอยากกินข้าวนี่มันไกลอยู่เฮือนผมบ่มีไผเมื่อเอา
ใช่
กินแต่ส้มอันนี้
เดี๋ยวขับปลาเราขนาดไหนข้าว
เตรียมเข้าป่าโลดว่าซั่น
ปลาเขาขนาดนั้น
ฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ยฮ้อนแดดฮ้อนแดด
มากพริกพี่น้องหกสิบห้าเม็ด
โอ้
เออมันคงใส่
หกสิบห้า
ร้อยเห็นยัง
เอ้าคว่ำเลยทั้งนั้น
ได้ นะ
บ่แม่นหกสิบห้าใกล้หกสิบห้ามี
ได้
เป็นพัน
นี่ ง่ายเห็นแล้ว
มาเด้อมาเด้อตำพุงแล้วเด้อ
เดี๋ยวไหนๆกำลังตำอยู่
ให้พอชิ้นไปก่อนให้พอชิ้นไปก่อนก็เอาดำเราตามเขาจะไปเก็บหอย หอยออกกี่ร้อย
เอาไปนั่นแหละเนาะจะมาน่ะเนาะ ไปนั่นเนาะ
ยูทูบไปจอดรถเบียนควรฟังรถมา
โอ้เป็นตาเผ็ดอะลี
โอเค
พอแล้วเอิญจะตำแหลกหลายแหลกมันบ่เผ็ด
น้อยลงมาแล้ว
เอ้ยเพชรเพชร
นะแหลกแล้วมันแห่งกระเพชร
นั่นแหละต้องแซ่บต้องกิน
น่ะนี่เนาะ
เขาสิลงหวยแล้วบ่
ยัง เขาบุกเขา
เคยลงไปหาเกมหอยเชอรี่มาพัดเออหอยเชอรี่จ้ะ
แล้วได้
หอยกี้
หอยกี้มาพัด
ใครสิไปเก็บน่ะ
หาคอยนี่แหละ
โอ้ยขนาดมัน ขนาดมันขาดว่างฉันเป็นไงเองอย่า
อืม
บักลิดอย่า
ไปเก็บที่กู
มาเด้อมาเด้อ
อยากก็ไปโลดแหละ
ไปเก็บให้เฮา
ไปไปแก๊บขอขอมากิน
เอาเงินมาจ้างกู
จ้างอีดอกคิด ละวันละสี่จ้างสี่สิบบาท แล้วว่า
หานะมา
นี่โอ้ย
อืม
บ่วงมาบ่วง
โอ้ย
ตอนนั้นเอามันอันนั้นปลาแดกลงก่อน
เอานะครับ
ใส่น้ำตาล
แล้วแต่สูตรไปสูตรลาว
สูตรสูตรไม่เป็นน้อง
เออสูตรไปสูตรมัน
ให้ดัง ดัง
ใส่บุหลายดอกพี่น้อง
ดังไปไปไป
อย่าใส่หลายๆมังหุงน้อยเดียว
โอ้ ย
อืม
พอ
ฮะ
มันดูก็ดีสิ
กะยาบ่ต้องตักคืน
ก็ ใส่
เอาลงไปนะฮะเอาคืน
เออมันสิบ่แซ่บ
มันคือบ่แซ่บ
ได้ให้หมุนได้มาแล้ว
บักดำห้องบักดำมานี่โอ้ยจักว่าอูเดียวได้
ดาวดาว เดี๋ยวแล้วแค่แล้วต้มหุงแล้วแล้ว
บักดำหอมบักดำมาเลย
ไอ้ดาว ตำบักหุ่งแล้วไอ้ดาวมากินเด้อ
อยากกินอะไรเนี่ย
ต้มหุงยังหมดแรงพี่น้อง
เอามาเต็ง
หึ
วันนี้รักแป้งผู้หูหูไว้
แม่ตกลง
หัวตา หุงแห้งกันหน่อยพี่น้องหุงนะ
แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ย
เหียไปน้ำหน่อย
แม่น ยังชาวจอย
หุงหน่อยเหียไปน้ำหน่อย
เป้
ครึ่งหนึ่ง
<laughs> เฮียไปนั่งอีกหน่อยหนึงเฮียงหน่อยเฮียงเฮียบ่
อืม
นี่แหละมันยังแซ่บกินแบบเพียงพอบ่พอเพียง
แล้วตรงนั้นตรงนั้น
กระโตกที่มีถ้าอันแจวปากสั้น
เอออันนี้ นะเออ
ระวังแจวความใช่นะ
มันแทงตาสิด้วย
โอ้ยแจวแสดงว่ามืดแล้วบ่ ปานมืดมืดเฉย
เดี๋ยว
บ่เอ้ย เออตัวไปกิน
จอยจอย
จอย
เออ แจวปากสั้นเฮา
เอาแล้วพูดถึงเรื่องถึงแค่ของข้างหน้า
อืม
จานเอา
อืมเป็นตาแซ่บบ่ดีพี่น้องพูดนะ
เอาไป
มักนาวใส่แล้ว
ใส่แล้ว
เล่นดิ
ปลาแดกใส่แล้ว
ใส่แล้ว
อืม
อืม
จาน
โอ้โหพี่น้องเอ๋ย น้ำลายแตกเจ๊กเจ๊
น้ำลายไหล
เน้นผักเด้องานนี้เด้อเบิ่งผักคือสิหลายกว่าแนวอื่น
เออพักแล้วแล้ว
มะฮุงก็ซ้ำหนึ่งพี่น้อง
ล้างหน่อย
มาหุงกะกะละซ้ำหนึ่งเนาะ
ไป คนนี้ไว้
มากินได้ป่ะชิน
คือ
เดี๋ยวเอาเกลือกามากินก่อน
ได้เว้ย
ที่โบเพชรคือติงหว่าดีเนาะ
โอ้ยเผ็ดนั่นแหละอย่าไปว่าว่าบ่เผ็ด
เผ็ดบางพริกนะ เผ็ดบางพริกบ่เผ็ด
เออมันตอนใหญ่พุ่นใหญ่เลย
ตกน้ำกระสอบเลยหน่อย
ตกบ่ค่อย
ลุกบ่ได้หัวตำแต่เฮือนเชลงไปอีกลุกบ่ได้ตำลุกบ่ได้ตำ ลูกสาวก็ได้
ให้เกิดนะ
เอาเลย
นี่
เกิดไปร้อยอยู่ใช่จ้ะ
บางบา บาแก
ชิมเถิน
ท่านในเขาเนื้อเขานาง
โอ้บ่ทันเข้าเนื้อเข้าหนังเลยบ่เดี๋ยวนี้
ชิมปลาพี่น้อง
ซีมจอยซีม
เจ๊สีล่างจานใส่มันก็ใส่แล้วเลยเลยนะ
ถ้าอีจอยซีมนี่มันจะบอกว่า
อืม
แซ่บแซ่บ
จาง นะ
เป็นอะไรเจ๊ จาง
จางเออชัด ไปปะ
ไป
จางสักนิดนึง
เบิ่ง
ชิมดูหรือเปล่า
เบิ่ง
ก็ไม่เพชรบางพีนวะ
บ่เผ็ดบ่เผ็ด
นี่แบบเป็นนูนะ
แซ่บอยู่
หวานเนาะ
แซ่บ
เก็บหอย
มันบอกมัน
อ่าเทเลยเทเลย
พอเอิญพอแล้ว
เจ้าเจ้าสิกินอยู่เอ้ย
ไปชิมให้กันกัน
มาจับให้คอย
ว้า
พอแล้ว
เอาไปกินกินสองคนพี่น้อง
เราจะบอก
เอาไปไป
หยุด
มาได้มาได้มาได้
ไอ้เข้มเรากินข้าวบ่หรือเราไปใส่
จริงๆเขาทำมาแล้ว
กินแล้วแม่ดำคืนแล้วแม่
แล้ว
คืนแล้ว อ่ะ
ชิมก่อน
มาเด้อพี่น้อง
ล่างเด้อยาแม่เอ้ยโคกสากล่าง
ไผเฮ็ดผู้นั้นล่างบ่
ไป
แซ่บอยู่ซะจอย
จับนะ
เอิ้นพี่น้องมากินนำแม่ทุกๆคนก็ได้
มาเด้อพี่น้อง
ได้มาได้
มาเด้อพี่ป้านะอาจุงมองทุกบ้าน
ทำหุ่งกันนะ
แซ่บเนาะ
หุ่งน้ำแมลง
ใครบ่ย่องก็ย่องเอาเอง
บ่ก็เป็นตาแซ่บอีหลีข่อยซีมมึงก็ยังแซ่บโอ้น้องดำเห็นกับผักห่อบักใหญ่เลย
มาแล้ว
หนิ่นพัก
ที่มันดำอีกใช่เนาะ
<laughs> โหดนะ ปลาเสียงดังกรอบกวาบ อืออีลอยสิกินเยอะ อีลอยบ่กินบ่ ปาดเสียงแต่ละคนกินพี่น้อง เอาหมวกออกเนี่ยนะเจ้าจอย เออ ปุ้ย มามา จังสิน้องดำว่ะ ปุ้ยแซ่บเพิ่นว่ะขึ้นขึ้นขึ้น
แซ่บ
คัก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 
สบายดีพี่น้อง
เอา
กินยังลูก
จัดจัดไปจัดไป
แซ่บกันจนแซ่บจนตามกัน
ปาดพูนนะ น้องดำเฮ็ดคันเพิ่นแค่นี้บ่ได้เป่าน้ำเอาเด้อ
คิดว่าสิได้กินสองคนนายจอย
กินหลายคนเลยมันยังแซ่บ
เออไป ให้พ่อซื้อให้เฮ้ยไปต้องให้ต่อซื้อให้
มาตามเลยแล้วกัน กินแล้วค่อย
นั่นแหละมันยังแซ่บพูนนะ
ต่อไปซื้อ
ไปถ่ายคลิปน้ำบัตร
พากันหัวขะหิวข้าวบ่
บอ
สังเกตแต่ละคนกินพี่น้องโอ้ยกวาบกีบกวาบกีบเจ้าจ้อยน้องดำน้องเอิญแล้วก็บ่าวไข่
พอบ่พายุ พายุบ้าน
งงเนาะ
นามี
บ่มีไผยอมไผพูนน่ะผักแต่ละคนเอาไป
มีเนาะ มู
ตำใช้มือไว้
พูนน่ะป้าดโธ่
แม่ไอ้ว่ากิน
ลูกสาวก็อยาก
อยากกินดีโด
โอ้ยดีโดมีแต่ถุงมันลอย พูนบ่าวไข่แล้วก็เฮ็ดบ่แม่งคอย
ไหนดำไปซื้อ ดำอยากเยอะดำ
ไม่อยาก
อยากแล้วเอาเงินไปซื้อ
ไอ้ดำไม่อยาก
มันใจน้องดำ
ปา ด
ใครอยากหัวแซ่บทำใด
เสียงดังกรอบกรอบพี่น้องเอ้ยผักมันกรอบขนาดเนาะผักเนาะ
ไปปล่อยไปมาเนาะ
เสียงดังคักอหลี
ปลาดำ ปลาดำปล่อยมา
สุดๆบ่คือบ่เอิ้นพระผัวมากินนำ
โอ้ยบ่เพชรมาขี้กันนะ
บ่เอิ้น คือบ่เอิ้นพระผัวมากินนำ
เขากล้า
อ้าวเผากาเลยบ่ได้กินเนาะ คันเผากาเลยบ่ได้กิน
ได้แล้ว
ลูกสาวเป็นอะไรเดี๋ยวนี้
กินยังได้นี่ มันเผ็ดได้มันบไดีมีน้ำเย็นกินได้ ก็ยังน้ำลายแตกจุด
ให้ไอ้ดำอันจูบให้บ่
ๆจูบ ไปน้ำจูบไปกินนะ
บ่
กินยังได้มันเบิดแล้วเนาะ
มันใส่เด็กเลย
ยังเหลือแต่มังเล่น แซ่บหมดจอพี่น้องเอ้ย
ตายแต่ดำเลย ครับใหญ่เลย
มันของเขา
บ่ได้เป่าน้ำเอ้าก็ยังว่า
กูบังคับพี่จะพวกหิ้วเขา
หิวได้กินไปมันไหนก็สิหิว
กินว่างั้นโอ้แต่อันนี้มันก็ค่ำเลยได้สามโมงสามสี่โมงเลย
บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
พอได้เฮ็ดเวียกนั่นเลยกินข้าวแซ่บ
เออแต่ว่ามันอยาก
โดยเฉพาะน้องดำกับสาวจอยสังเกตว่าเดี๋ยวนี้
ทาง ข้าวกินข้าวเมาแล้วนี่นะ
คือเป็นตาแซ่บแต่
ใช่ไหม
เนี่ย
นี่
นี่ข้าวคั่วนะเอามือน้ำ มีกับข้าวคั่ว
อืม
อ้าตากล้องก็จืนน้ำลายกึ่
เกลือเลยพี่น้องเอ้ย นี่แหละมองกินเฮา มีประโยชน์ขนาดเนาะตอนตอนนั้นก็กินอยู่แต่ว่าตอนนี้กินนี่คักนะมันมีโฮม <laughs> อิ่มแล้วบ่น้องดำ พักหมด พักหมดเลยค่ะยา ก็เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ขอบใจสุขูสุคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ส่องเขยหล่าจังบ่พลาดคลิปใหม่ๆ พ้อกันคลิปหน้าสบายดี